เทคโนโลยี การออกแบบและเทคโนโลยี
กลไกรอบตัวในชีวิตประจำวัน มนุษย์รู้จักระบบกลไก Mechanism System เพื่อใช้ควบคุมการทำงานต่างๆ และช่วยในการผ่อนแรง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บางกลไกนั้นดูง่าย ใช้อุปกรณ์น้อย แต่บางกลไกก็ดูยุ่งยากซับซ้อน และมีการเชื่อมต่อกันเป็นระบบกลไกอื่นๆ เพื่อให้สามารถทำงานตามที่มนุษย์ต้องการได้ ในชีวิตประจำวัน นักเรียนจะพบเจอกลไกในรูปแบบต่างๆ มากมาย ทั้งที่มองเห็นโดยตรง หรือแฝงอยู่กับการใช้งาน เช่น เทปลบคำผิด คีมตัดลวด ไขควง ที่เปิดขวด หากนักเรียนสามารถสังเกต และพยายามศึกษากลไกของสิ่งของต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ จะช่วยให้นักเรียนสามารถนำระบบกลไกและความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้สร้างชิ้นงาน เพื่อแก้ปัญหาต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ กลไกของเครื่องมือเครื่องใช้ที่พบในชีวิตประจำวัน หนึ่ง เทปลบคำผิด เป็นอุปกรณ์ที่นักเรียนส่วนใหญ่เคยใช้ และมีติดกระเป๋านักเรียน ใช้ในการลบคำที่เขียนผิด หรือคำที่ไม่ต้องการ แล้วสามารถเขียนข้อความทับลงไปได้ทันทีเมื่อลบเสร็จ กลไกที่ใช้ เฟือง การทำงาน เมื่อออกแรงกดเทปลบคำผิดและลากถอยหลัง ตัวเทปจะเคลื่อนที่ ทำให้เฟืองตัวใหญ่ที่มีเทปลบคำผิดสีขาว ซึ่งติดอยู่บนเพลา เกิดการหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ตัวเทปสีขาวก็จะป้ายคำที่ต้องการลบออก ขณะเดียวกัน เมื่อเฟืองใหญ่หมุน จะทำให้เฟืองเล็กที่ขบกับเฟืองใหญ่หมุนตามไปด้วย ในทิศทางตรงกันข้าม คือทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งจะช่วยเก็บเทปที่ใช้แล้วเข้าเฟืองเล็กต่อไป สอง กรรไกรตัดเล็บ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานติดบ้านที่นักเรียนทุกคนเคยใช้ ซึ่งใช้ในการตัดเล็บให้ได้รูปแบบที่ต้องการ กลไกที่ใช้ คาน การทำงาน กรรไกรตัดเล็บ มีกลไกของคานสองชุดประกอบอยู่ โดยมีจุดหมุนที่จุด A และจุด B เมื่อออกแรงกดที่ด้ามกรรไกรตัดเล็บจะเกิดแรงกระทำ เอฟ หนึ่ง โดยมี A เป็นจุดหมุน และเกิดแรงต้าน อาร์ หนึ่ง ซึ่งแรงต้าน อาร์ หนึ่ง นี้จะไปกดชุดกรรไกรตัด ซึ่งประกบกันอยู่ เกิดการบีบตัวโดยเป็นกลไกคานอีกชุด คือ มีแรง อาร์ หนึ่ง เป็นแรงกระทำจุด B เป็นจุดหมุน และทำให้เกิดแรงต้าน อาร์ สอง กระทำตรงใบมีดของกรรไกรตัดเล็บ ทำให้สามารถตัดเล็บได้ สาม รอกเสาธงชาติ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทุ่นแรงในการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา หรือลดธงชาติลงจากยอดเสา หากนักเรียนลองสังเกตที่ยอดเสาธงชาติ จะเห็นรอกเสาธงชาตินี้ติดอยู่ที่ยอดเสา กลไกที่ใช้ รอกเดี่ยวตายตัว การทำงาน รอกเสาธงชาติจะถูกยึดตรึงอยู่กับยอดเสาธงชาติ แล้วใช้เชือกพาดรอบล้อของรอก ปลายเชือกทั้งสองถูกผูกให้บรรจบกัน และบริเวณปลายด้านหนึ่ง จะใช้ผูกไว้กับธงชาติที่ต้องการจะเชิญขึ้นสู่ยอดเสา เวลาใช้งานจะดึงปลายเชือกที่ไม่มีธงชาติลง ปลายอีกด้านที่มีธงชาติจะเคลื่อนที่ขึ้น ซึ่งการทำงานด้วยรอกเสาธงชาตินี้ แรงที่เราดึง แรงพยายาม จะเท่ากับน้ำหนักธงชาติ แรงต้าน จึงช่วยทุ่นแรงทำให้การเชิญธงชาติขึ้นเสาสะดวกขึ้น เวลาเชิญธงชาติขึ้นเสานั้น จะเชิญตามจังหวะเพลงชาติ และกะจังหวะให้เพลงชาติจบ แล้วธงชาติถึงยอดเสาพอดี ปลายเชือกด้านล่างก็จะนำไปผูกยึดไว้กับธงชาติ เพื่อให้ธงชาติอยู่บนยอดเสาได้ สำหรับเรื่องของกลไกรอบตัวในชีวิตประจำวันในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้น และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ